แล้วนะเห็นบ่ หมองนั่นงัวนอนอยู่นั่นเนาะพี่น้องงัวนอนอยู่แล้วก็ควายนั่นนะนกกา เราก็ตกใจ ขอบคุณพลังเงียบข้างบนเด้อพี่น้องนะคะถ้ายายหอมไลฟ์แล้วอาจจะ ได้ไปรับหลานเนาะก็เลยไลฟ์ไว้เลยนะคะ เพราะว่าจะบ่าย 2แล้วเนาะเคยไลฟ์เวลาไหนก็อยากไลฟ์เวลานั้นเนาะนะคะ ปรากฏว่า เราอยากจะไลฟ์ตอนนี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันได้ feel พี่น้องดู น้ำท่าเนาะนะคะนั่นน่ะอุดมสมบูรณ์พี่น้องส่องเบิ่งบ่ เห็นบ่น่ะ เนาะ จริงๆอยากจะไปอยู่ตรงโน้นแหละ แต่ว่าสายไฟมันอ๋อแต่ก็ข้ามไปได้นะพี่น้องนะคะ ข้ามไปได้นะ ตรงนี้เนาะนะคะ จะข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวรถสิชนยายข้าวหอม ดูสิแซงกันมาเนี่ย <coughs> อุ๊ยอะไรอ่ะ ไม้เต็มคันรถเลย นี่เขาตีเส้นไว้แล้วนี่ ก็คือ บรรยากาศได้ feel บ่พี่น้องได้ feel บ่ ร่มรื่นชื่นใจเนาะข้าวก็เขียวน้ำก็เต็มทุ่งนาเนาะนะคะ ได้ feel บ่ เนาะ นี่นี่นี่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนั้นมันจะ มีสายไฟมันต่ำดูทางขวาดีกว่าเนาะนะคะ ก็จะเป็นการหว่านข้าวเขียวแล้วนะคะ บางท่านก็หว่านจนเขียวแล้ว บางท่านก็เพิ่งจะเริ่มหว่านเนาะนะคะแล้วแต่คน สะดวกตรงไหนที่มีน้ำเยอะเขาก็จะทำเร็วนะคะเฮ็ดเร็วพี่น้องเห็นนกบ่ นก <coughs> นกอันตัวใหญ่ๆนี่ไหมนั่นๆๆๆๆเห็นบ่ นั่นเราจะกินน้ำกินหญ้ากินข้าวอยู่ในป่าเขา <laughs> นั่นตัวใหญ่ๆน่ะเดี๋ยวยายข้าวหอมพาพี่น้องขี่ไปเบิ่งดีกว่าเนาะ นกปากห่างแหมพี่น้องเมื่อกี้นี่ซื้อโรตีแล้วนี่ตาแล้วขายโรตีอยู่ข้างๆนี่เห็นบ่นี่รถกระบะนี่อยู่ใกล้หน้านี่ล่ะทางผ่านไปคำโพนสูง ทางผ่านไปคำโพนสูงยายหอมจะไปนั่งถ่ายเอาบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ <coughs> ขี่ไปนำทางซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันยังบ่ทันได้ feel ปานใด วิวมันยังไม่ค่อยได้เนาะ9ท่านขอบคุณมากมายเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะขี่รถไปแล้วก็ไปหาที่จอดอุ๊ยเหมือนฝนตกเลยอะ เขาก็แวะมาซื้อของเราเรื่อยเด้เขารีโตนเราพี่น้อง แล้วก็มาจอดขายอยู่นี่โดนเลยเด้ข้าวหอมก็ซื้อเยอะอยู่ แต่มันหวานเนาะโรตีเนาะ โรตีมันก็จะออกหวานๆหน่อย เราก็ไม่อยากกินของหวานเยอะ เอาสั่งดินวิฝนรินแล้วพี่น้องบ่ฟ้าวขี่บ่ได้ฝนรินแล้วเข้าบ้านแล้ว ฝนลงเม็ดฝนลงเม็ดเดี๋ยวมันสิเปียกโทรศัพท์เนาะนะคะจะเลาะไปเรื่อยๆเลย อุ๊ยฝนลงเม็ดฝนลงเม็ด ไม่รีบไม่ได้แล้วพี่น้องเราต้องกลับนะคะเราต้องกลับแล้วนะคะ เราก็ได้พี่น้องมาให้กำลังใจบ้างแล้วเนาะขอบคุณมากมายเนาะนะคะพี่น้องค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆขอบคุณมากมายเนาะนะคะ นี่นะบรรยากาศท้องไร่ท้องนาชีวิตอีสานบ้านนามาจากเก็บเห็ดพี่น้องออกมากินแกงเห็ดอยู่ทงห่อใส่ถุงไปพร้อมเห็นบ่ อิ่มแล้วห่อไปให้น้องข้าวหอมบ่ใส่พริกเนาะ ยายเราใส่ผักติ๋วแกงใส่ผักติ๋วพี่น้อง ผักติ๋วกับผักอีตูผักแมงลักนั่นล่ะให้หอมเอิ้นผักติ๋วเนาะนะคะ นี่ก็มีรถดิน สั่งดินเพิ่นแล้ว3รถ4รถว่าหั้นเอาไปไว้หน้าบ้านเจ้าของมื้ออื่นนี่ล่ะเพิ่นจะสิเอาไปลงเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นยาก ยากก็บ่เป็นหยังมื้ออื่นจั่งเอาไปลงแต่ว่าสั่งไว้เนาะนะคะ สั่งไว้มื้ออื่นจั่งเอาไปลง เพิ่นก็เลยบอกว่าขอเลขบัญชีเพิ่นมานำเด้อว่าซั่นแม่ข้าวหอม ลูกสาวนั่นล่ะ ขอเลขบัญชีเพิ่นมานำแหน่ว่าซั่นยายหอมก็ย้านฝนนำเด้ก็เลยขี่มาเนาะ บ่ทันตกดอกมั้งนี่มีรถไถพร้อมเห็นบ่นี่พี่น้อง ได้ฟีลบ่ บรรยากาศได้เลยอะบรรยากาศมันได้นะคะพี่น้องเนาะ ถ่ายวิวสักหน่อยหนึ่งเนาะเอาวิวไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง มันบ่ไกลบ้านแล้ว เพราะว่าขยับไปอีกนิดนึงก็สิเข้าไปฮอดบ้านแล้ว รถสองคันนะ ฝนลงเม็ดอ่ะ พอเวลาสิได้เนี่ยก็ฝนตกเนาะ